Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนเนาะฮะมื้อนี้สิเปลี่ยน อีเขียวเฮานะครับ ใส่เป็นท่อข้างนี่มาฮอดแล้วนะครับผม นะ เดี๋ยวผมสิแกะนะครับ ก็ใส่ให้เบิ่งนะตอนใส่คือสิบ่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า บ่มีขาตั้งกล้องเนาะ เดี๋ยวผมสิแกะแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับท่อ โอเคนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วครับท่อ เป็นท่อข้างนะครับ ของอู๊ดอ้อมน้อยนะครับ อันนี้ได้มือสองมานะครับ จากพี่นะครับ ตีเลสซิ่งนะครับตีเลสซิ่งนะครับ ว่า ใส่แล้วจะเป็นทรงไหนนะครับ มา เดี๋ยวผมใส่แล้ว ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาไปใส่แป๊บหนึ่งโอเคครับผมกะใส่แล้วกะทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นไง ทรงนี่คือบ่ครับ ดูบ่ แต่นี่ก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือตัว หาตัวหูยึดนะครับ เห็นบ่หูยึด ตัวนี้หูยึดครับ เข้าไปกับพักเข่าเนาะ ใส่แล้วก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ว่า ตัวเสียงนะครับ ผมขออนุญาตเป็นคลิปหน้าอีหลีเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว เดี๋ยวสิถ้าเกิดสตาร์ทแล้วมันดังแฮงโพดก็ เดี๋ยวข้างบ้านเพิ่นสิด่าเนาะ อยากฟังเสียงนะครับ กดติดตามไว้นะครับ EP หน้ารับรอง ได้ฟังแน่นอนครับ สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม